เออ สวัสดีจ้า บัดนี้ได้เวลาอีปลูกผักบัวแพแล้วเด้อ บัดเนี่ยพี่น้อง นี่ อันหนานนั้นแล้วแล้ว มื้อเช้านี้แล้วมื้อแลงมันเหลือแล้ว อีปลูกได้ครึ่งหนึ่งบัดเนี่ยผักบัวแพ แล้วก็อีหว่าน อันสลัดหว่านหอมป้อมไปนำซะ นี่ ผักบัวแพเหลือแล้ว แล้วได้ส่วนหนึ่งพี่น้องเอ๋ย แล้วนำผักบัวแพลงบัดเนี่ยจ้ะ เอาเอาผักบัวแพนี่ลง แล้วกับอัน อันเพิ่นฮ้องผักบัวแบงเพิ่นว่าน่ะ โอ้ บ้าหอมแบง เออเสร็จละ มันหัวน้อยเลย ตายายไหวแล้วบ่อยากเห็นหุ่งจักว่ามองใดทางก้นมองใดทางนั้นอาศัยเห็นนอนอมันเขียวๆนี่เอา เนี่ย เพราะผักบัวแพผักบัวแบ่งน่ะมันน้อยโพด แล้วบ่เห็นอันว่าจักว่าใดใดซนทั้งหัวทั้งหาง อันแล้วเสียบไปน่ะ อาศัยเคล็ดลับปาดแล้วมันพุ่ง เขียวๆได้น้อยเห็นเอา เออเอ๊ะแล้วก็เอาผักบัวนี่แพนี่ใส่ เพราะว่ามันหนานนั้นมันเต็มแล้ว เออเมื่อวานนี้แม่นปลูกผักบงกิน มื้อนี้แม่นปลูกผักบัวแพแล้ว มันหนานใหญ่แล้วเฮ็ดเป็นฝ่ายไป อีเอาอัน อีเอาหอมป้อมใส่บัดเนี่ย อันคันบ้านเพิ่นท่านฮ้องผักซีอันใดบุผักซีลาวสิวะ ทางแม่อันฮ้องหอมป้อม ผักซีก็คือผักซีจ้ะ เออ มันหนานใหญ่ จูด เฟืองจูดอย่างเฮ็ดแล้วบัดเนี่ย วิธีทำเป็นระยะระยะจ้ะเป็นระยะเป็นแถว เป็นแถว เพราะว่ามันผักบัวแบ่งนี่มันดีสุ่มใหญ่ มันได้น้อย มันเงี้ยงน้อยๆสิก็จริงอยู่จ้ะอะไรยายไหวแล้วบ่ฮู้ว่าทางใดทาง ทางกกทางห่างแล้ว ได้ค่อยเบิ่งเอา อาศัยเบิ่งนอปาดบัดนี้ล่ะ นี่ล่ะ เอา ย้านว่าเสียบบ่ถูก บัดนี้อีหว่านหอมป้อมบัดเนี่ยได้เครื่องนี้ ไว้หว่านหอมป้อมใส่ จักเสี้ยวนี้ นะ หอมป้อมกับ ผู้ใดพี่น้องมาไว้ก่อนเด้ อัน เพิ่นพ่อแม่โบราณเพิ่นว่ามาไว้ว่าซั่นมันค่อยออกเร็วว่าซั่นพุ่น ยายไหวมาไว้อะ ทั้งบับมันอีอีออกบ่ มามามาไว้ มาแล้วเอาผ้าห่อ วันนี้ยายไหวอีบ้านหอมป้อมเด้อบัดเนี่ย หว่านหอมป้อม ใส่ระยะหนึ่งบัดเนี่ย นี่วิธีหว่านหอมป้อม อืม ให้มันออกขึ้น เออเฮ็ดเป็นล็อก เพราะว่ามันหนานใหญ่หั้นนะ เฮาเฮ็ดหอมป้อมแด่ แล้วก็ ผัก คะน้าแด่จั่งซี้เฮ็ดหลายอันเอา หนานเดียว เฮ็ดหลายอย่างเอา เอาใส่ให้มันได้กินหลายให้มันได้กินซุอัน อืมเฮามาแล้วพู้นน่ะเม็ดมันตึงดีนะ เม็ด เม็ดมันตึงดี ยายไหวหว่านที่เด้พู้นน่ะ เอาใส่ลก ลกกินไปนำคันมันขึ้นนะ ลก ขึ้นไปนำ กันไว้โอ้สามนี่มันอีบ่สุดหนานซะว่าพี่น้อง มันคือยังเหลือหลายแท้ ในมันน่ะ ตาย ในมันเหลือหลาย แท้ นี่บ่ได้สุดหนานซ้ำซะวะ จ้ะอืม โอ้คือออกดีปานหยังเนาะ <laughs> หว่านที่ที่เพราะเพิ่นว่ามีในหลายนะในเอาไว้ปีกายนี่ล่ะ มันมันนั้นแล้วเราก็เอา แก่นมันไว้ มันมันขึ้นเป็นต้นแก่หั้นเฮาเฮาก็แบ่งไว้แด่ แบ่ง แบ่งเอาไว้เอา เอาแนวมัน อืม เอาลงไปยายไหวหว่านทีๆอาศัยยอนไปนำพี่น้องเอ๋ย อืม อาศัยยอน ไปนำ อืมแล้วก็ตบเด้ อืม ทางคอกมันอีหลีหั้นเอาผักซีบัดเนี่ย อืม ใส่ละล่ะผักซีนะ อืม อืมผักซี ในผักซีอยู่ไสน้อบัดเนี่ย ทางคอกอีหลีหั้นเอาผักซีใส่ อืม ผักซียายไหวนี่แม่นหลง ไปไสน้อ ไปเบิ่งผักซีก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันเฮาว่าจังซี่แล้วก็ตบว่าซะอืม ตบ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  ตบตบให้มันให้มัน ให้มันถึกดิน คันแม่นั้นเขาก็เอาจาตีเอา ซอกผักซีก่อน จะว่าหลงผักซีไว้ใส่น้อบัดเนี่ยพี่น้องเอ้ย ไว้ใส่ทางขอกมันมันค่อยได้กิน คันเอาใส่ทางกลางมัน ตาย ลูกกูหลงผักซีไว้ไสซ้ำแล้วบัดเนี่ย ซื้อผักซีนำเขาไว้นะ อืม มันลืมไว้พุ้นตั๊วพี่น้องเอ๋ย อืม เอา เอาจาตีๆ เอาก็ได้ เออ จ้ะ เอาจาตีๆ เอา เอาใส่มันแน่น เนี่ย ตีลง ตีลง ตี ตีให้มัน ให้มันฮอดดินแด่นะ เอาใส่ตีให้มันฮอดดิน มันค่อยบ่ฟู เวลาเฮาหดหั้น มันค่อยบ่ฟูขึ้นนำแกบเฮา ที่เฮาโหยนะ อืม เอา เอาจาตีตี ตีให้มันแน่น แล้วขอกมันนี่หั้น เฮาเอา หนานมันกว้างยายไหวแล้วได้เยี่ยมเอา มันบานใหม่ มันบ่เป็นหยังดอก แม่นเฮาเยี่ยมก็ได้ เพราะว่ามันบ่ทันได้ขึ้นเป็นต้น คันขึ้นเป็นต้นนั้นเฮาค่อยบ่เยี่ยม เอาใส่ให้มันแน่นซะ ให้ ให้มันถืกดิน ให้มันลงฮอดดิน เออ ตบ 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 ให้มันฮอด ให้มันฮอดดิน มันถืกอายดินมันก็อีแตกขึ้นเร็วซะ มันงอกขึ้นนะ มันนี่บ่ได้ฟูขึ้นนำแกบเฮา เออ ฮอดลอกใดล่ะ ยายไหวเห็นหุ่งบ่ เออ เครื่องนี้ตั๊ว แล้วก็ลอกนั้นเฮาก็อีเอาสลัดบัดเนี่ย เออ เอาจาหมายไว้นี่ละ ไปซอกผักซีก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อี อีมาใส่ลอกคอกมันเนี่ย ทางกลางหั้นหอมป้อม บัดนี้ลอกคอกเฮานี่หั้นเอาผักซีใส่เนี่ย มงเครื่องหอมป้อมเนี่ย คันมีผักกาดกะ แล้วแต่ผู้มัก เอาผักกาดใส่คอกมัน ไปซอกในผักซีก่อนเด้อ จักมาหลงไว้ใส่ กดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ พุ้นน่ะ มือดำขนาดจับควนไฟอะ <laughs> บ๊ายบาย จ้า เท่านี้แหละจ้า กดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ ทำสวน